กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือตำซั่วขนมจีนใส่หมูยอพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เมนู เมนูง่ายๆนะพี่น้องเนาะเลิกการเลิกงานหาหยังก็บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ
งบบ่หลายพี่น้อง
หาบ่ทันเนาะมันก็เลยจัดไปนี่ตามตู้เย็นนี่ละพี่น้องเอ้ยมีหยังมีหยังก็กินไปก่อนพี่น้อง
ผักเฮาก็มียอดกระถิน แล้วก็ผักสลัด ผักสลัด แล้วก็เป็นหยังผักอิหยังนี่ ใบบัวบกนะพี่น้องผักดอก
หลายพี่น้องเอ้ยเป็นโจรคือเก่า
ข้างล่างก็ผักขึ้นไส้เอ้า
พักมาเป็นโจรนี่แหละพี่น้องเอ้าพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากกำลังใจสาวในโปโก้เด้อพี่น้องเด้อมามาพี่น้อง
มาพี่น้องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้ามาพี่น้องนี่บ่ม
บรรยากาศกะ
ดาวข้าวเหนียวมา
เลิกการเลิกงานคือเก่าพี่น้องมา
บรรยากาศเป็นตะเพชรแห้งธรรมดา
อืม
บ่ได้เอาข้าวเหนียวห่อนทอก
เอาข้าวเหนียวมา
ยอดกระถิน
เบิ่งพี่น้องข้าวปุ้นเส้นใหญ่ๆข้าวปุ้น
กินแล้วก็หายไอ อ่ะ เผ็ดไหม อืม เขาเอิ้นข้างนอกบ้านเฮา
หมูยอก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่
ข้างนอก อืม ผมเส้น
เลิกงานมาก็ไปชื่อของพอแห้งนะพี่น้องบ่ทัน เดี๋ยวจัดไปนำเนี่ยบ่ได้ลงพี่น้อง
หาของบนตู้เย็น
ถ้ามีพี่น้องเอ้ยคนมี คนมีการมีงานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่างนะพี่น้อง
เนาะกระถินเนาะ
บ่ว่างครับ หลุดเอาเวลาใส่นะพี่น้องเนาะ ใจมากพี่น้องไว้ ใจคิดจะเฮ็ดกัน เอาเวลา มีเวลาว่างเลยเฮ็ดเนาะ
ใจมักส่อง YouTube เนาะ ต้องมาตัดคลิป ตั้งกล้อง ตั้งกล้องกับโทรศัพท์มาแบบเนี้ย
เส้นใหญ่พี่น้อง อืม
หืม เหยียดขาแล้วเป็นไงล่ะ
เมนูง่ายๆกับแซ่บได้พี่น้อง อยู่เข้าครับพี่น้องกินแล้วก็แซ่บ
กินผักหลายๆพี่น้อง อืม ไม่ใช่เหรอ ปล่อยเหรอ คือกันแบบ สงสัยผู้บ่าวคนนี้เนี่ย ลองหาอยู่ปะ
ช่วงนี้ก็งานหลายพี่น้อง ไปหาชาขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อ พยายามอยู่เลยพี่น้อง พยายามไปให้ได้ทุกบ้านเลยพี่น้อง
มันเทื่อมาแล้วก็ทนายยังบ่ได้กลับไปหาก็เพราะ จะน้อยใจพี่น้อง โอ้ขออภัยนำเด้อจ้ะ อืม
ลมเลย
ลม
ฝนตก
ไปถึงเมื่อวานฟ้าห้อง
ลมฝนสิมาพี่น้อง ผักกระป่นไปด้วยพี่น้อง ต้องกินเข้ากันเลยผสมกันเลย
<laughs>
แยกบ่ได้พี่น้อง
เนี่ยอย่างเวลาบดข้าวทองอันเดียวกันมั้ย
มื้อนี้บ่มีแคบหมูพี่น้อง
บ่มีหรอ
ฮะ
บ่มีบ่
อืม
เสียงแมวห้อง เหมือนเชียงเล็กหน่อยเลยนะง่างง่า
อืมเผ็ดอะพี่น้อง เมนูง่ายๆแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักอันนี้เขากินแก่ยังแก่ซ้ำในบ่พี่น้อง ผมบอก แก่ผม
กินตำกินผักกันหลายพี่น้อง ว้าเผ็ด เผ็ด
เอาพอครัวลาดจ้ะ
เอานับคลิปนี้กับมดคือเก่าพี่น้องเว้ยนี่เลยเครื่องเทศกับน้ำปลาร้าอะไรพักหน่อยเดียวไปแล้วเนาะเอานับคลิปนี้เขาก็จบเป็นแค่นี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องส่องกินไปแชร์ไปในชาแนลพักใจชาวในโปรโก้ยได้พี่น้องเด้อ
กลับเข้ามาสวัสดีสบายด
สวัสดีสบายดี
ี